ฝาข้างรอกหยดน้ำเปิดปิดยากหรือว่าปิดไม่ได้ให้ลองเช็คสิ่งนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆคนใดนะครับที่ประสบปัญหาฝาข้างรอกหยดน้ำมัน เปิดปิดยากครับหรือว่ามันจะปิดไม่ได้นะครับอาการเป็นประมาณว่าเหมือนมัน เหมือนมันมีอะไรติดอยู่ขัดๆอย่างเงี้ยครับพยายาม ปิดมันปิดไม่ได้มันมันมีติดอะไรดูดูก็ไม่มีอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่มีอะไรติดนะครับอ่า ให้ไปเช็คตรงนี้นะครับก็คือ นี่ครับตัวปรับคอนสปูลนะครับตัวปรับคอนสปูล การเช็คเบื้องต้นนะครับก็คือให้เราลองปรับคอนสปูลนะครับให้คลายคอนสปูลออกนะครับคลายคอนสปูลออกอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็ลองใส่ดูครับมันก็จะใส่ได้นะครับก็คือว่า หลักการมันก็คือ อ่าที่เราเปิดเปิดยากนะครับเป็นเพราะว่าบางทีรอกเรามันเราปรับคอนสปูลแน่นเกินไปนะครับเราปรับแน่นเกินไปพอแน่นเกินไปนะครับตัว ตัวการทำงานของตัวปรับคอนสปูลคือมันจะดันแกนสปูลมาฝั่งนี้นะครับพอเราปรับแน่นมากปุ๊บมันก็จะดันดันฝาข้างแน่นนะครับพอมันดันฝาข้างแน่นมันทำให้การเปิดปิดนั้นมันก็จะยากครับมันก็จะยากขึ้น นะครับทีนี้ เราอาจจะดึงฝาข้างออกมานะแล้วเราเราไปเผลอ จริงๆมันอาจจะแน่นแล้วใช่ไหมครับเราเปิดฝาข้างออกแล้วเราอาจจะไปหมุนตรงนี้เพิ่มมันจะสามสามารถหมุนได้อีกพอสมควรเลยนะครับทำให้ ตัวแกนสปูลนั้นมันดันออกมา เกินปกตินะครับทำให้การปิดนั้น ทำได้ลำบากหรืออาจจะทำไม่ได้เลยเพราะว่าตัวล็อกมันมันโดนดันออกมาแล้วมันไม่เข้าล็อกกันนะครับ ก็ขอสรุปอย่างนี้นะครับในการเปิดปิดฝาข้างนะครับถ้าจะให้ดีนะครับเราควรจะคลายคอนสปูลการตัวปรับคอนสปูลออกนะครับมันจะสามารถทำให้เราเปิดปิดได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปการแก้ปัญหา ฝาข้างรอกหยดน้ำเปิดปิดลำบากนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนักตกปลาไม่มากก็น้อยนะครับหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับใครที่เคยมีประสบการณ์ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ด้านล่างนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ